ทริปนี้เราเดินทางมาเที่ยวเขาใหญ่นะครับ ออกเดินทางคืนเย็นวันศุกร์นะฮะเลิกงานแล้วก็ออกมาเลย แล้วก็มาจอดนอนอยู่นี่นะครับ จอดนอนอยู่ที่หน้าด่านเขาใหญ่ ดีนะครับ ตรงนี้จอดได้แล้วก็ ห้องน้ำอยู่นี่นะครับ นี่เรามีเพื่อนสมาชิกมาด้วยนะฮะเมื่อก่อนเป็นลูกค้าเราตอนนี้ก็เป็นเพื่อนละ นะครับ มาจอดรอเพื่อ จะเข้าด่านจะเข้าเขาใหญ่6 โมงเช้าประตูเปิด นะ อันนี้เริ่มเข้าไปละคันที่สองนี่คันที่สอง เดี๋ยวเราจะเข้าไปต่อนะครับ ไม่ได้มานานมากนะเขาใหญ่ นี่นะครับ ห้องน้ำอุทยานที่หน้าด่านนะฮะ ห้องน้ำดีนะครับเนี่ย สะอาดสะอ้าน ขณะนี้ก็เวลา6โมง10นาทีนะครับ ด่านเปิดแล้วนะฮะก็มีทยอยขึ้นมาแล้วหลายคัน แล้วก็ตั้งแต่เรานอนในรถมานะครับตั้งแต่ ใช้บัดดี้นะฮะตอน 6 ปีมาแล้ว ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองที่เราจะขึ้นไปเขาใหญ่
เดี๋ยวท่านครับ
สองคนครับ
110 บาทครับ เรียบร้อยครับ
ขอบคุณครับ ที่เราไม่ค่อยมาเขาใหญ่เนี่ยเพราะว่า เรากลัวทางชันข้างหน้านะฮะโค้งแรกเนี่ย ถ้าเราเข้าจากถนนธนรัตน์นะครับ เนินแรกเนี่ยมันจะชัน สมัยที่เราใช้บัดดี้เราก็เลยเลี่ยงๆที่จะไม่มาเขาใหญ่ ครั้งที่มา ล่าสุดตอนนั้นก็คือเราขึ้นจากฝั่งปราจีน ซึ่งมันไม่ค่อยชันเท่าไหร่ นะฮะแต่ครั้งนี้เรา ใช้คันใหม่ละก็ขึ้นฝั่งธนรัตน์เนี่ยแหละครับ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร บางคนคิดว่าอะไรวะแค่เขาใหญ่ยังไม่กล้าขึ้น แต่บัดดี้เราไปถึงอินทนนท์นะ ก็ขึ้นมาได้สบายๆครับ ใช้เกียร์2ขึ้นมาเรื่อยๆนะ แต่ถ้าเป็นบัดดี้ ก็น่าจะไหวแหละ แต่ก็คงอาจจะต้องมีสลับไปหนึ่งบ้างนะ อันนี้ถึงตรงจุดชมวิวแล้วนะครับ เสาร์อาทิตย์นะฮะเขาใหญ่คนเยอะ เราก็เลยรีบมาแต่เช้า ขึ้นมาถึงลานลำตะคองนะ กิจกรรมแรกก็ กินกาแฟกันก่อนครับ ตอนนี้8 โมงเช้านะ รถที่เห็นเนี่ยคือเขามาอยู่กันหลายวันแล้ว ไม่ใช่ว่าเพิ่งขึ้นมานะเขาอยู่กันหลายวัน บางคนเนี่ย อยู่กันเป็นกี่ปี2 ปีก็มีใช่ไหม แล้วก็ลุงวิทย์กับป้าเกียวนู่นจอดตรงนู้นลุงวิทย์ป้าเกียว เดี๋ยวจะเข้าไปทักทายหน่อย อาหารมื้อแรกเราก็ฝากท้องกับครัว ร้านค้าสวัสดิการลำตะคองนะฮะ ไม่แพงนะครับ พวกเนี้ย60-70 บาท แล้วก็อันนี้เราไปทักทายลุงวิทย์กับป้าเกียวก็เลยได้ แกงลูกชิ้นปลากายมา บรรยากาศยามเย็นที่ลำตะคองนะฮะ เนี่ยตอนนี้ก็รู้สึกว่าคนที่หันมานอนรถแคมป์อะมากกว่าเต็นท์อีกนะครับ เนี่ย รถแคมป์ทั้งนั้นเลย รถไฟฟ้าก็ยังนอนในรถไฟฟ้ากันได้ แล้วก็ค่าใช้จ่ายก็ถูกนะครับ ไม่มีแยกประเภทรถแล้วเนี่ย ก็วันนี้เข้ามาก็ค่าคน40แล้วก็ค่ายานพาหนะ30 บาท ถ้าเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะมีแยกว่ารถตู้เท่าไหร่รถมอเตอร์โฮมเท่าไหร่เดี๋ยวนี้ เอาแบบนี้ดีกว่าครับง่ายๆคนละ40อิ่มยัง กินกับแก้มอิ่มโอ้ย <laughs> กินกับแก้มอิ่มแล้ว
พี่ใหม่ เจ็บใจ เลดี้ค่ะ อ๋อ
ตามกฎของอุทยานนะครับ4 ทุ่ม ให้เข้านอน ตอนนี้ก็เตรียมตัวเข้านอนนะครับ คืนนี้ไม่ต้อง ไม่เปิดแอร์นะ ตอนนี้ 24 องศาแล้วไม่ต้องเปิดหรอก สบายสบาย
ร้อน
เพราะเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราจะไปฝากท้องไว้กับ ครัวป้าเกียว โอเค
ขึ้นมานอนได้แล้ว
กินใบบัวด้วย เพิ่งรู้ว่ากวางก็กินใบบัวด้วย บรรยากาศเช้านี้ที่เขาใหญ่นะฮะ อันนี้เป็นครัวของเรานะยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับ อาหารก็จากเมื่อคืน ทริปนี้เราอยู่กับน้องนุกน้องเปรี้ยวนะฮะ คู่นี้นะครับเขาเก็บอุทยานทั่วประเทศครบแล้วนะครับ รถก็ทำกับเรานะฮะใส่ที่นอนอย่างเดียว เก็บอุทยานมากี่อุทยานนะครบประเทศไทย
166
166นะครบแล้วเป็นคนที่8ของประเทศป่ะ ใช่ป่ะ
ไม่แน่ใจเรื่องจำนวน
เตรียมตัวกลับแล้วนะครับแอด ปิดคลิปหน่อย
แอดปิดคลิปยืนกัน
ง่วง
เนี่ยไม่ให้ความร่วมมืออีกแล้ว
ง่วงตีตัวนอน ตีตัวนอนนะ
ก็จบทริปนี้นะครับ ส่วนน้องนุกกับน้องเปรี้ยวยังอยู่อีก5 คืน แล้วก็เดี๋ยวเราจะกลับแล้วนะครับ นะฮะมาอยู่ที่นี่มีเพื่อนเยอะๆเยอะแยะนะครับ ไม่ต้องกลัวเหงา กำลังเดินทางกลับนะฮะ แอดมินเราก็ตีตั๋วนอนไปแล้วไปแล้วครับ ขอบคุณครับ